ห้าเก้าสามหก สี่เจ็ดสี่เจ็ด คันขาวนี้ละมั้ง รับรถได้ปะ ฝุ่นคันฝุ่น
ได้
อ่า ยังไม่มานู่นคันดำอยู่ นายกอยู่คันนู้นสี่สี่เจ็ดเจ็ด นักข่าวเยอะไป
ขณะนี้ท่านนายกเศรษฐา ทวีสินเดินทางถึงขอทุกท่านพี่น้องชาวภูเก็ตปรบมือต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับท่านนายกครับครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านนายกได้เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญ ต่อประเทศนะครับมีนักท่องเที่ยวประมาณสิบสี่ล้านคนต่อปี สร้างรายได้ประมาณสี่แสนล้านนะครับ
สี่ล้านเลยนะ
จากกระทู้ซึ่งเป็น พื้นที่ของชาวบ้าน ข้ามเขาไปที่ป่าตอง เป็นการเดินทางที่ลำบากเพราะต้องขึ้นเขาลงเขา นะครับแล้วก็ทางค่อนข้างจะชัน ก็มีโครงการที่จะทำเป็นอุโมงค์เจาะเข้าไปทะลุภูเขาข้างหลังนี้นะครับ
อืม
ภาพนี้ครับเป็นภาพจำลองจริงนะครับว่า อุโมงค์ จะทะลุข้างหลังภูเขานะครับเจาะภูเขา หน้าเกิดนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งผ่านโกคาร์ทนะครับ ถ้าเกิดเป็นเส้นทางปกติเราก็จะวิ่งเข้าไปที่ถนนพระบารมี แล้วลงไปถนนพระเมตตาเพื่อไปป่าตอง มอบโครงการจากกระทรวงทางหลวงครับให้กับทางทำเชื่อมต่อจาก กระทู้เนี่ยครับ วิ่งขึ้นไปถึงสนามบินเลย นะครับซึ่งจะสามารถช่วยลดระยะเวลาเดินทางได้เพราะจากเส้นสนามบินลงมาป่าตองครับ เส้นทางเฉลี่ยระยะทางเฉลี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าช่วงปีใหม่ครับสี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าโครงการนี้สำเร็จเนี่ยครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
เบอร์หน้าที่ทุกคันเลย อ่า สี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้าสามหก สี่เก้าเก้าแปดเก้าเก้าเก้าแปด หนึ่งแปดศูนย์นี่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  หนึ่งแปดศูนย์นี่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  ห้าร้อยหกตัว